นำมาเล่นเป็นละคร The Musical หมอลำเพชรลำเพลิน
สักว่าผู้ใด ปิ่วมาตกเฮือนแก้ว หรือว่าสิเป็นวาวของหลวงพ่อ เอ๊ะ แก้วว่ามันบ่แมนดอก มันต้องเป็นวาวของพระอินทร์ที่เพิ่นส่งลงมาให้แก้วแท้ๆเลย แค่ยา วาววังนี้เป็นของผู้ใดกระซางแก้วน่ะสิบยอมขึ้นง่ายๆ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่มันคุ้มค่ากับวาวดวงนี้ เอ๊ะ หรือว่าวาวดวงนี้สิเป็นของผู้บ่าวเสื้อขาว ของเจ้าว่าอ้าย ว่าเจ้าบอก
ตาย
ตาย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 ท่าน
ตายตายคักๆตายแล้ว
เฮ้ย
เมื่อนี้น่ะลมแห้งบอกพระโอรสว่าอย่าออกมาเล่นวาวก็ยังออกมาอยู่
แม่นแล้ว
ตอนนี้เสือกวาวขาด วาวจุฬาที่พระองค์ทรงโปรดจะว่าหลุดขาดลอยไปใส
แม่นแล้วท่าน
ถ้าเราหาวาวขึ้นมาบ่ได้เราต้องข้อขาดทั้งสองแน่นอนเลย ตายจักสิปิวไปใส่แล้วลมแห้งปานนี้
เสียงเหมือน
พี่น้องนางานเห็นวาวบ่ วาวพระโอรสคอยปิวมาเสียได้เดี๋ยวนี้ เขาต้องเลี้ยวหาได้ได้ท่านเสนา
เราไปหาเขาหายแท้ๆเลย
ต้องอยู่แถวนี้ล่ะ
ไก่ยาเด้อวาวผู้ใดเกี่ยวสิบ่ยอมขึ้นง่ายๆนะ
อยู่ทุ่ง เดี๋ยว นี่ท่านเสนา
นี่ท่าน
มากๆเลย
ข้าพเจ้าว่านะว่านั้นคุณข้าพเจ้าว่าหรือจะเป็นบาของท่านพระรถปิ่นทองเว้ย
แม่นแต่แท้เบื้องลักษณะของวาวแล้วเป็นวาวในเวียงในวัง
แม่นละ
ผู้หญิงอย่างนั้นคงสิบ่มีวาวแบบนี้ดอก เราต้องรีบไปเอาขึ้นมา
หรือว่าจะเป็นเจ้าของวาวเพิ่นนำมาเอาวาวเพิ่นคืน
นี่แม่นาง
อ้าว ทั้งสองคนเป็นผู้ใดกัน ขึ้นมาบนเฮือนของแก้วมณีแสนสวย คนนี้ในจังใดฝ่าลงไปเดี๋ยวนี้นะถามว่านั่นนะแก้วน่ะสี่ห้องให้เอิญให้คนซอย ลงไปลงไปเดี๋ยวนี้นะ
นี่แม่นาง เราสองคนน่ะบ่แม่นโจรบ่แม่นขโมยดอก
แม่นแล้ว
แล้วก็บ่ต้องรู้นะว่าเราสองคนน่ะเป็นผู้ใดแต่เจ้าเอาว่าวดวงนี้มาจากที่ไหนกันฮึ
มาเอาดอกนี้นะมันปิวข้ามอำเภอท่าบอปิว ลอยหลอกหล่องต่ำลงมา
แม่นอีหลีอ่ะ
ตกปุ๊บลงเฮือนแก้ว และวาวดวงนี้มันก็เป็นของแก้ว
นี่หุบปาก เจ้าพูดมาได้จังได
ว่า
บ้าดวงนี้เป็นของเจ้า
เอามัน
บ้าดวงนี้
เนาะ
มันก็คือของท่านพระรถปิ่นทองไงเว้ย
ฮะ วาวพารถปินทอง
แม่นละ
พารถปินทอง เป็นใครอ่ะ
เจ้านี่สมก็เป็นผู้ยิ่งบ้านป่าจริงๆคงสิบ่รู้เรื่องในบอกในวังดอกนะ นี่เราจะบอกให้เจ้าได้รู้ไว้ พระโอรสปิ่นทองก็เป็นพระโอรสเป็นองค์ชายขององค์เหนือหัวเท้าผู้วดลแห่งเมืองมิถิลาจังใดล่ะ
เป็นองค์ชาย
นั่นละ
แกยาเป็นองค์ชายนะแก้วว่าย่านดอกตั้งแต่ตำรวจน่ะแก้วก็เคยปราบมาแล้วกระสันน่ะฝากไปบอกองค์ชายของมุเจ้าได้เด้อคันอยากได้ว่าวให้เพิ่นมาเอาในตัวเพิ่นเองแก้วสิบ่ยอมคืนให้ง่ายๆเด็ดขาด
นี่ภาษาผู้หญิงยังเจ้าผู้เดียว ข้าพเจ้าผู้ชายสองคนเรื่องยังต้องถึงพระองค์ล่ะเอาว่ามา
บ้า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 เบิ่งสิแก้วสิฉีกมาทิ่มเลยนี่
เอาว่า
แก้ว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 คนสวยใจเย็นก่อน
ไปเอิญเพิ่นมาเอา มาตัดฉีกทิ่ม
ใจเย็น
ว่าจังไรก็ไม่ทางคนสวยเจ้าเฝ้าสิวาวเป็นอันขาดได้ดิ
เป่าจังสี่จะคุยกันรู้เรื่องแล้ว
ให้เราทั้งสองเนี่ยจังใดก่อน
ไปเอิญพาปินทองเพิ่นมาเอาในตัวของเพิ่นเองเด้อเสนาคนรอทั้งสอ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวแม่นางคนสวยรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปทูลพระองค์
ง ฟ้าไปฟ้ามาเด้อแก้วสิเอาไปเล่นก่อนเด้
ตายกู ย่อมมันไปก่อนพี่น้อง
ซ้ำพระโอรสปินทอง
เอาไว้ตีสีกว่าวถิ่ม
สิซ้ำไหนกันเชียว
ยากเดี๋ยวกับหัวขาดพระองค์พระยาค่ะเชิญเสด็จทั้งนี้พระยาค่ะพระองค์
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะพระองค์
ตอนนี้ข้าพเจ้าทั้งสองได้พ่อว่าวที่ขาดไปแล้วพระยาค่ะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าสิเป็นองค์ชาย
พวกเจ้าสองคนน่ะพ่อว่าของเราอยู่ไสล่ะ
พ่อว่าวอยู่กลางดงกลางป่าบ่ละพะยาค่ะมันลอยไปตามลมแต่ว่ามันหังไปตกอยู่กับ ผู้ยิ่งมีหน้าตาคือมา
แม่นแล้วพระองค์
อันช่วงเทิงนี่เป็นมาแต่ว่าช่วงล่างเป็นคนพะยาค่ะ อันนี้เพศนี่บ่แน่ใจว่าเพศหญิงเพศชายพะยาค่ะ
ฝากมาเด้อ
ถ้าจังสั้นเจ้าสองคนน่ะพาเราไปหาผู้หญิงคนนั้นเลย
เชิญพระองค์เสด็จ
สัมภาปิทองนะเป็นองค์ชายนะสิมาร่างแก่หญิงชาวบ้านตรงน้อย
พะยาค่ะ พระองค์ระวังเนื้อระวังตัวนะพะยาค่ะพระองค์
ตอห้องตอห้องเลยจังไหน
ผู้นี้บอก
มาเลย
แม่นแล้วพะยาค่ะนั่นล่ะหัวคู่
มาจากสิพาปิทองกับพยานดอก
ว่า คนจังไหนมาเป็นตาย่านแท้เสียหน้ามา
คือรอเทไม่ยอมนี่บอกพระปิทอง
นี่
อ้าว คือสีหายหาย
แม่นเจ้านี่ มีนามมาจากไหนกันฮะ
เพื่อนเห็นคนงามเพื่อนก็ต้องอยากรู้จักซื้อเป็นธรรมดาซื้อแก้วมานี่เลยค่ะ
นี่ เสนามา ไปทูล ว่าเห็นมาของเราเน่ะอยู่น้ำเจ้า ถ้าเจ้าไม่อยากเดือดร้อนแล้วก็ ให้เจ้าน่ะคืนมาให้เราเดี๋ยวนี้
แสดงว่าวาวนี่นะเป็นวาวของพระองค์แม่นบ่เพคะ
แม่น
อยากได้คืนบ่เพคะ
อยากได้
คันอยากได้คืนน่ะพระปีทองน่ะต้องหอมแก้มแก้ว
ฮะ
แก้ จังสิเอามาคืนให้บาปินทอง
พระองค์อย่าไปฟังมันนะพะยะค่ะ ไปจะไปหอมได้คนผู้จบผู้งามกับใครแน่อันนี้มาตัวนี้
เฮ้ละพระองค์ข้าพเจ้ามีข้อเสนอพระเจ้าค่ะ
เอาเสนอมาเบิ่ง
ให้ท่านเอาหมาดไปหอมแทนพระองค์ในพระเจ้าค่ะ
นี่ อีกสองสามมือกับวันพระแล้วพอดีว่าเราบ่หอมแก้มสัตว์วันพระนะ
จำศีลบอก
ผู้ใดกันยา
แม่นแล้ว
อามาก็ไม่หอมสิพระองค์หอมเท่านั้นสิหอมหอมขันบ่หอมแก้วสิฉีกมา
นี่แก้ว
หอมมาเบขา
เอาจังสี่ซะ
หอมมาเบขา
งานหนาซะเนาะว่าสิหอมเจ้า
บ่หอม หอมเลยไหมคะหอมเลยไหมคะ
โอ้ย
หอมเลยไหมคะบ่หอมฉีกนะฉีกนะฉีกนะ
เราต้องหอมบ่นี่
แล้วแต่พระองค์พะยะค่ะโปรดผลิตจริตคิดจารณาพะยะค่ะ แม่ ได้ก็พูดหลังมา
พระบิดาหอมแก้มแก้วไหมคะ เอ้ยพระบิดาหอมแก้มแก้วอีหลีแสดงว่าคนนี้ใจ
มันจะจีบว่าของเรา
ภาษามาวันเดียวเฮ็ดเอาไม่ซื้อเอาไม่ก็ได้ตัวพะยะค่ะบ่อื่นบ่อยากนั่นพอ
อยากได้คืนเอาไหมคะ
เอามา
อยากได้คืนน้ำมาเลยไหมคะ
ไปแล้ว เห็นแต่ดาบไว
เสนามา รีบตามมาเร็ว
เจ้าหาเราด้วย
หลายปีที่ก้าวขานเป็นตำนานละครพื้นบ้าน หมอลำเพชรลำเพลินจึงนำมาสรรสร้างเป็นโชว์สุดพิเศษกับโชว์แก้วนามา มอบหน้าที่ให้กับพระเอกหุ่นมาเท่เต้อัธชัยพร้อมกับนางเอกสาวเสียงสกุณาไฮปนัดดา
หลงหาพระปิ่นชีวิตบ่สิ้นสิตามเป็นแฟน
คนอีหยังคือจังมาเล่นกระโดงกระเดงบ่เรียบบ่รอย หน้ากะบ่งาม
บ่งามกะสร้างถึงด่างเป็นหอยแต่ก็หาพระปิ่นเกินร้อย
แก้วเจียมโตน้อยเธอต่ำเพียงดิน ส่งว่าวจุฬา ขึ้นมาสาแก้วหน้ามาเอออยากได้หยังบอกมาได้เลยให้ได้หมดบ้านรถทรัพย์สิน
บอกขออีหยังขอเอาเวียงวางเป็นเมียพระปิ่น
บังอาจเว้าเดียวตายแดดิน
บ่ได้พระปิ่นแก้วขอยอมตาย
แก้วหน้ามา เอ้ยหัวสิหลุดป่าหูบ่เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเอาเราบ่ไปกันบ่ได้
สันแก้วสิงามไปสัญญกรรมเกาหลีก็ไป ให้ใจแล้วเอาคืนบ่ได้
โอ้ยพระปิดอายก็เบิดคำว่า ส่งว้าวมาสาแล้วอายสิมาสู่ขอรับคำ
อีหลีเด้เมื่อใดสิจำ
วันที่33เดือนกุมภาพันธ์
อย่าตัวแก้วนะสิคืนส่งทานว่าวจุลาต้องมาเอาแก้วเป็นสีพันยา
อายสิมาหาเด้อลาแก้วเอ้ย
พระองค์มองไปเห็นความงามของแก้วเลยบอกเพคะ
แก้ว เรามองจากไหนเราก็บ่เห็นความงามของเจ้าดอก
แก้วบ่คืนวาวให้ดอก
ทางที่ดีนะ เจ้าขึ้นมาให้เราซะ
บ่ให้ดอกเพคะ
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดป่าหูบ่เสื้อกษัตริย์กับคนบ่พอเอาเราบ่ไปกันบ่ได้
สันแก้วสิงามไปสัญญกรรมเกาหลีก็ไป ให้ใจแล้วเอาคืนบ่ได้
โอ้ยพระปิดอายก็เบิดคำว่า ส่งว้าวมาสา
ว่าให้ดอกเพคะ
แล้วอายสิมาสู่ขอรับคำ
อีหลีเด้เมื่อใดสิจำ
วันที่33เดือนกุมภาพันธ์
อย่าตัวแก้วนะสิคืนส่งทานว่าวจุลาต้องมาเอาแก้วเป็นสีพันยา
อายสิมาหาเด้อลาแก้วเอ้
แก้วสิขึ้นว่าให้พระองค์ก็ได้เพคะ
ย
แต่ว่าพระองค์นะต้องมารับแก้วเข้าไปในเวียงในวังนะเพคะ
ข้าจะสั่งเราสิพาเจ้าเข้าไปในเวียงในวัง